งานวันนี้นะครับก็ผู้คนบริษัทหมอเส็งนะครับ นี่สาวสวยนะครับ จากโคราชเลยนะฮะ อ่าเนี่ย ส่วนในงานนะครับก็มี กิจกรรมนะครับ อ่า กิจกรรมในการ ของบริษัทนะครับ โยนห่วงนะครับ บรรดาสมาชิกสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไม่ทักทายกันเลยนะ เดี๋ยวจ้า ตรงนี้นะครับ ทางในงานก็ มีบูธนะครับ เนี่ยทีมงานเพชรสุวรรณภูมิสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นหรือยังกิจกรรม <laughs> อ่ะ เออนี่รางวัลที่ได้ ลูกอม โอ้โห เนี่ยได้ลูกอมนะฮะ โอเคครับ อ่า ก็ให้เห็นภาพบรรยากาศนะครับบรรยากาศในงานนะครับซึ่ง ผู้นำนะครับก็ นี่
ใครไม่เข้าแถวไม่ได้โปรนี้นะครับ ใครไม่เข้าแถวไม่ได้โปรนี้
กิจกรรมนะครับ ของเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นกิจกรรม โยนลูกห่วงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับตรงนี้ตรงนี้ นี่ เจ้าหน้าที่หลัก เออ ลุ้นใหม่ลุ้นใหม่ลุ้นใหม่ อ่ะโยนเข้าห่วงรับไปเลยเห็นไหมโยนเข้าห่วงรับไปเลย อ่า เอาใหม่เอาใหม่ อ่าเราลุ้นกัน ดูครับดู การโยน ดูครับดู เรียบร้อยไม่โดน เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้ไปแล้วอ้าว อ้าวลุ้น ก้มลงอีกก้มลงอีก ไม่ได้นะครับอ้าวลุ้นลุ้นลุ้น กิจกรรมดีๆนะครับที่บริษัทหมอเส็งไทยแลนด์จัดนะครับ เกือบได้นะครับเรามาฝั่งนี้บ้าง เป็นนะครับ เราให้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ ภายในงานผู้คนก็นั่ง
โอ้โห
เยอะเลยนะครับสวัสดีครับ
พี่หนูนี่น่ารักมาก ดูดิอุดหนุนดี
ร้านสัตว์เพชรนะครับ
ดี อุดหนุนดีดีวันนี้มาอีกหนึ่งพันบาท
เป็นทางเรานะครับก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ มีแต่คนสวยๆหล่อๆ ทั้งนั้นเลย นะครับ นี่ครับสาวสวย
เรียนเชิญ เรียนเชิญ
ต้องถ่ายภาพหน่อย
ถึงแล้ว
กับกิจกรรมดีๆนะครับบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์นะครับก็เห็นให้เห็นภาพบรรยากาศความสนุกสนาน ของผู้คนนะครับ ที่มาเที่ยวงาน กิจกรรมแบบนี้นะครับเกิดขึ้นที่บริษัทหมอเส็งไทยแลนด์นะครับนี่คือห้องการเงินนะครับ นี่ความสนุกสนานยังมีอีกเยอะนะครับซึ่ง เราได้ ให้เห็นภาพบรรยากาศเป็นเพียงครึ่งเสี้ยวนะครับ ครับมาฝ่ายสตาฟนะครับจัดอาหารนะครับ นี่คือ กะเพราไข่ดาว อ่า กะเพราไข่ดาว พริกน้ำปลา อ่า เอาละครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม นะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพบรรยากาศอีกคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ ก็พอไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ศักดา channel ครับ ช่วงสุดท้ายนะครับบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ก็ แจกผลิตภัณฑ์นะครับทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับเป็น Fishing Mouth Spray แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ขนาดร้อยซีซีทุกคนทุกท่านนะครับ ดูครับสมาชิกเรา รอรับผลิตภัณฑ์นะครับนี่ท่านอาจารย์มงคลชัยนะครับ รอรับผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะครับ
เบอร์บัตร
นี่นะครับ
ที่อยู่ด้านหน้าแถวนะครับผมมาให้ถูกช่องนะ
อ่าตรงนี้นะครับ
ไปเริ่มต้นใหม่นะครับ
เจ้าหน้าที่ขายผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้นะครับ
พี่มีเลือกยานะ เดี๋ยวใครเลือก
เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ อ่ะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เพราะว่าคิวข้างหลัง
สุดท้ายนี้นะครับนี่ เป็นที่สักการะ กระดูกคุณหมอเสงนะครับ นี่สมาชิกเรายังเหลือเยอะนะครับ เรียงเข้าตามหมายเลขบัตรนะครับ รับผลิตภัณฑ์ ฟรีๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ นี่งานจบแล้วครับ นี่ทุกท่านก็ทยอยออก ไปรับผลิตภัณฑ์แล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับศักดา channel สวัสดีครับ